ผมตอนนี้ก็กลับมาอยู่ใน channel ของ Jame Sa นะครับตามชื่อ channel ด้านล่างนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด subscribe นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องฮามาชินะครับ ก็เนี่ยฮามาชิตัวนี้นะครับผมก็มีคนแบบอ่าไม่รู้เรื่องฮามาชินะครับเอ๊ะมันโหลดยังไง เอ๊ะแล้วแบบคือผมเข้าใจนะว่าหลายคนแบบอยากอ่าอยากมีฮามาชิไว้พวกแบบเพื่อแบบเปิดเซิร์ฟบางเกมแบบนี้นะครับ ก็วันนี้เรามาสอนกันนะครับขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Google นะครับผมพิมพ์คำว่า Hamachi นะครับผมอ่า Hamachi นะครับ เข้าไปอันนี้นะครับ เข้าไปอันนี้เอ้ไม่ใช่เดี๋ยวนะครับ เข้าไปอันนี้นะครับ FlipHippo ของ fliphippo dot com นะครับพอพอกดเข้าไปปึ้งให้ไปกดดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเลยจากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดนะครับผม อ่าก็อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ผมดาวน์โหลดก็ไม่ต้องดาวน์โหลดละพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะมีอันนี้ครับคือไอคอนของฮามาชินะครับผม หรืออีกหรือมันมีบางรุ่นไม่ใช่ไอคอนนี้นะครับ แต่มันก็แบบแบบตอนนี้ก็อันนี้เลยครับผม ให้เราคลิกเข้ามานะครับผม หรือบางคนแบบไม่รู้นะครับว่ามันยังไง อันนี้ผมก็ไปลองดูของคนอื่นมานะครับ ก็โอเค เดี๋ยวนะครับผม แป๊บหนึ่งโอเค อันนี้นะครับก็คืออ่า network ของผมนะครับ แล้วถามว่าอยากมี network ของตัวเองยังไง ก็ขั้นตอนแรกนะครับ คอมมันใช้ user อะไรนะครับ คอมตอนนี้ผมใช้ใช้ U ใช้ local focus ใช้ user ดับเบิลยู เอ็น อยู่นะครับผมก็ไม่บอกเนาะใช้ user ดับเบิลยู เอ็น แล้วพอกดเข้ามานะครับ ถ้ากดเข้ามามันจะเป็นรูปนี้ offline ให้กดรูปนี้ครับ Ping power on connecting connect login problem problem ตึ้งตึ้งก็จะเสร็จนะครับ ตอนนี้อันนี้ก็คือ ไอ พี ของเรา ถ้าสมมุติอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ นี่คือ นี่คือยกตัวอย่าง ไอ พี นี่สมมุติเรื่อง Minecraft อ่า แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ อันนี้ ไอ ดี แท้นะครับผม ก็อันนี้ผม ไอ พี สองห้าจุดห้าหนึ่งหนึ่งสองแปดสองห้าศูนย์อ่ะ ถ้าเป็นของคนอื่นก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยวนะครับ อันนี้ผมก็เปิดเซิร์ฟรออยู่นะครับ ให้คุณเข้าไปที่ Server Property นะครับสำหรับคนที่โหลดตัวเปิดเซิร์ฟมาแล้วนะครับผม ก็ให้เข้าไปที่ Server Property แป๊บนึงครับ โอเค เข้าไปที่ Server Property นะครับผม เลือก Open เป็น Text Edit นะครับจากนั้นก็จะเป็นหน้านี้ ให้เราให้เรามาใส่ ไอ พี เนี่ยครับ Copy มานะครับ Copy ตึ้ง แล้วก็มาใส่อะไรไว้ตรงนี้นะครับ แค่นี้แหละครับ จากนั้นเราก็กลับมาเปิดตัว Run Serve นะครับ อ่าจากนั้นเราก็มาดูเซิร์ฟนะครับว่า ไอ พี ยังไง อ่า นี่นับตรงเลย สองห้าจุดห้าหนึ่งจุดหนึ่งแปดสองแปดจุดสองห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวก็ลองเข้ากันไป ลองเข้าไปดูกันครับ อ่า นี่นะครับก็ เป็นเซิร์ฟ เป็นเซิร์ฟของผมนะครับผม เดี๋ยวอันหนึ่งนะ อันนี้ผมเป็น ผมใช้ โอ พี อยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผม อ่า ก็ง่ายๆนะครับ เรื่องฮามาชินี่ แต่ว่าถ้าถามว่าผมไปรู้มาจากไหนก็ไปเรียนมาเหมือนกันนะครับผม แต่ แต่ว่าแบบก็อยากมาสอนต่อนะครับผม ก็หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าผมมาสอนคนที่ไม่รู้นะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็กด Ultimate เอฟ โฟร์ ออกไปได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ที่รออดอดทนดูมาถึงตอนนี้นะครับผม อ่า ก็อย่าลืมนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกดคอมเมนต์ครับ แล้วก็ ไอ ไอ พี เซิร์ฟของผมเดี๋ยวแอดมาทางฮามาชิได้นะครับ pass pass I am Jame I am Jame นะครับ I A M J A M E นะครับ I am Jame pass หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผม ส่วน ไอ พี เซิร์ฟเดี๋ยวก็สองห้าห้าหนึ่งหนึ่งสองแปดแต่ช่วงนี้จะไม่เปิดแต่ถ้าสนใจเรื่องเซิร์ฟหรือว่าอยากถ่ายคลิปไหมครับ คู่กันในฮามาชิหรือว่าอะไรนะครับ เป็นแบบแขกรับเชิญแบบนี้ก็ ลองคอมเมนต์ดูกันมาได้นะครับ จะดูทุกคอมเมนต์รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อ่าโอเค ขอลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ถ้าอยากดูติดตามต่อกด subscribe นะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อดทนฟัง บ๊ายบาย